สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำเป็นรถเก๋ง โตโยต้าโคโรล่าไฮทอร์คนะคะ รถยนต์ปี 99 ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 4A นะคะทุกคน มีความอึดความทนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะทุกคน แอร์เย็นสีสวยนะคะ ภาษีปี 65 ค่ะ ราคา 43,000 บาทนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ไฮทอร์คนะคะทุกคน สภาพโดยรวมนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายดีนะคะ ทุกคนคอนโซลหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีแตกนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถเดินทางไปดูรถยนต์คันนี้ได้ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ รถบ้านแท้ๆนะคะ 43,000 บาทนะคะ ทุกคนสำหรับรถยนต์คันนี้ เบอร์ติดต่อเจ้าของนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ